สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำต้นไม้ ซึ่งทางบอสนกเอาลงเพื่อสิมาตั้งเรียงกันให้เป็นกำแพง กำแพงแบบเฮ็ดเป็นต้นไม้แทนกำแพงเลยนะคะ อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งทางกำแพงก็สิเป็นต้นไม้เรียงกัน สั่งมา โอ้ ต้นหนึ่งบ่น้อยบาทเด้อค่ะเด้อนี่ เป็นต้นไทร ยายดักแด้กะมาตรวจความเรียบร้อยว่า ต้นไทรหมู่นี้ มันจะไม่เฮ็ดเป็นกำแพงตั้งเรียงกันเป็นแถว มันก็สิสวยงามนะคะ นี่ ด้านนี้ก็สิเป็นต้นแม่นทั้งหมดค่ะ พวกนี้ก็เป็นต้นไทรทั้งหมด มาฮอดนี่ ฮอดนี่ แม่นเบิดละค่ะนี่ แถวนี้ ต้นไทรของบอสนก พุ่นบ้านเพิ่นอยู่ทางพุ่น พุ่นคือบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นอยู่ด้านนู้น อันนี้ก็เป็นทางหน้าบ้าน ทางเข้าประตู กำแพงก็สิบักใหญ่พุ่น กำแพงใหญ่มาก กำแพงบอสนก ซึ่งเป็นหมอลำ ซึ่งกำลังสร้างกำลังแปลง เป็นหมอลำน้องใหม่ เพิ่งสิอยู่ได้เพียง กำเนิดได้เพียง 2 ปี แล้วก็โควิดทุกปี ล้มลุกคลุกคลาน แต่เพิ่นก็สามารถยันขึ้นได้ ก็เพราะว่าเพิ่นมีความจริงใจในการทำการสร้างเนาะค่ะ ว่าสิเป็นบอสนกหรือบอสตั้ม ยายแด้ก็ได้มาสัมผัสในบริเวณของเพิ่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญพาวาสนาส่งที่ยายดักแด้ได้มีโอกาส มาไลฟ์สดหรือว่ามาเบิ่งอาณาจักรของบอสนก หรือว่านกพงศกรเสียงวิหคนั่นเองนะคะ เสแน่หมายักมากวนแล้วเถาะ ลง ยามไลฟ์สดยังยางมากวนนี่ ขี่ใส่ จะไปเหี่ยวใส่ล้อรถเพิ่น ลง อย่ามาเหี่ยวใส่ล้อรถเพิ่น อันนี้บางคนก็สิเข้าใจว่าเป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ บ่แม่นค่ะ อันนี้คือ อันยายดักแด้ 100 ชุดค่ะ <laughs> เดี๋ยวไลฟ์หน้าสิพาเบิ่งของดีๆนะคะ สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ